ครับสวัสดีครับ เรามาพูดคุยกันในเรื่องของความสำคัญในการทำฟาร์มมาตรฐานนะครับหรือหลัก การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีในการเลี้ยงแพะนะครับ เอ๊ะมันสำคัญยังไงนะครับในการ ทำฟาร์มมาตรฐานนะครับพูดสั้นๆนะครับแต่ความจริงก็คือ เป็นมาตรฐานฟาร์มนะครับ แต่ในที่นี้เราไม่ได้หมายความว่าเราจะ ให้ทุกคนนะครับ ทำฟาร์มของตัวเองให้เป็นฟาร์มมาตรฐานตาม ตามหลักของกรมปศุสัตว์นะครับ แต่มันก็จะมีประโยชน์ นะครับ อันดับแรกก็คือในเรื่องของผู้บริโภคนะครับ โดยเฉพาะในเรื่อง การกินอาหารที่มีคุณภาพสูงนะครับ ทุกคนก็ เห็นความสำคัญใช่ไหมครับเรื่องสุขภาพนะครับทุกคนอยากกิน เนื้อสัตว์เนื้อแพะที่มีคุณภาพดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ที่สำคัญอันดับแรกนะครับต่อมาที่สำคัญมากสำหรับ ชาวเลี้ยงแพะแกะผู้เลี้ยงแพะแกะนะครับก็คือ ฟาร์มผู้เลี้ยงเองนั่นแหละนะครับก็คือผู้เลี้ยงนะครับก็จะมีความปลอดภัย นะครับ สามารถที่จะพัฒนาการให้ผลผลิตของแพะนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งการทำมาตรฐานฟาร์มตัวนี้ ถ้าเราเริ่มจาก เราเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ทำฟาร์มเลยนะครับมันก็จะง่ายกว่านะครับเราเห็นได้ว่าถ้าเราทำฟาร์มมาสิบปียี่สิบปีแล้วเรามาเริ่มต้น ความยุ่งยากก็จะมากกว่านะครับ ซึ่งหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่าการทำมาตรฐานฟาร์มหรือหลักการทำมาตรฐานฟาร์มมันจะต้องใช้เงินเยอะ นะครับจะต้องใช้ต้นทุน มหาศาลแต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้วัสดุราคาแพงนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการออกแบบ นะครับ ออกแบบฟาร์มที่ดีเราก็สามารถที่จะ พัฒนา ฟาร์มของเราให้เข้าสู่ระบบมาตรฐานได้นะครับ อันนี้ในเรื่องของ ผู้บริโภคแล้วผู้เลี้ยงแล้วนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสัตว์นะครับ แพะเองถ้าเราเริ่มจาก ทำให้เข้าสู่มาตรฐานได้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกับการป้องกันโรคนะครับป้องกันสาเหตุของการเกิดโรคภัยต่างๆก่อนนะครับซึ่งมันจะเป็นต้นทุนด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุนนะครับในการ ที่จะไปรักษา โรคแพะตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ปลายน้ำตั้งแต่ผู้บริโภคมาเป็นผู้เลี้ยงนะครับ มาจนถึงตัวแพะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของ ในอนาคต นะครับภาพรวมในอนาคต เรากำลังจะมีการขยายการเลี้ยงแพะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ของโลกนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะครับประเทศอินเดียหรือกลุ่มหลายๆประเทศที่บริโภคเนื้อแพะ ก็ยังมีความต้องการในปริมาณที่สูงนะครับ ด้วยการเปิดประเทศที่มีโอกาสสูงมากนะครับโดยเฉพาะหลังจากโควิดไปนี้นะครับ การตลาดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในประเทศนะครับ หรือในเรื่องของการตลาดต่างประเทศ ตรงนี้ก็จะส่งเสริมให้ เกษตรกรสามารถผลิตแพะแล้วก็มีช่องทางการตลาดที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ขนาดว่าในประเทศเราเองเราก็ยังผลิตได้ยังไม่เพียงพอใช่ไหมครับทีนี้ถ้า เกิดตลาดต่างประเทศต้องการมากขึ้น แน่นอนว่าฟาร์มไหนที่ สามารถจัดการระบบการเลี้ยงแพะ ให้เข้าสู่ระบบมาตรฐานฟาร์มได้นะครับจะมีความได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราคา ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายกันที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศ หลายประเทศมากเลยที่ มีข้อ มีข้อระบุมาว่า ควรจะมาจากฟาร์มที่ได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ ประโยชน์ที่ผู้เลี้ยงแพะแกะควรจะ ให้ความสำคัญนะครับถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะยังบอกว่าเรายังทำไม่ได้นะครับ แต่เราลองดูว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่เราจะทำระบบนี้นะครับเพื่อที่จะมาใช้ในฟาร์มเรานะครับ เพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบการเลี้ยงเราให้ดีขึ้นครับ ต่อไปเรามาดูในรายละเอียดว่าองค์ประกอบของมาตรฐานฟาร์มมันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตอ้างอิงของประกาศของกรมปศุสัตว์นะครับ โดยปกติแล้วเขาก็จะ กำหนดในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มแบ่งออกเป็นประเภทของสัตว์นะครับ ก็คือมาตรฐานฟาร์มสำหรับแพะเนื้อ มาตรฐานฟาร์มสำหรับแพะนมนะครับมาตรฐาน สำหรับแกะเนื้อแล้วก็สำหรับแกะนมนะครับซึ่งในสี่กลุ่มนี้ก็จะแยกกันนะครับเป็นของใครของมัน สำหรับใน ตอนนี้นะครับผมก็จะ ยกตัวอย่างในส่วนของที่เป็นแพะเนื้อนะครับเนื่องจากว่าเกษตรกรก็จะเลี้ยงแพะเนื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับหัวข้อหลักๆก็จะมีอยู่เจ็ดหัวข้อนะครับก็คือ ข้อหนึ่งในเรื่องของการกำหนดสภาพ สภาพทั่วไปของฟาร์มนะครับ สองในเรื่องของการจัดการฟาร์มนะครับข้อสามในเรื่องของการจัดการ ของบุคลากรนะครับ ข้อสี่จะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพและสุขสุขอนามัยของสัตว์ นะครับหัวข้อที่ห้าเป็นเรื่องการจัดการเรื่อง สวัสดิภาพสัตว์นะครับ หัวข้อที่หกเป็นในเรื่องของการจัดการระบบน้ำ และหัวข้อสุดท้ายเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่ง คร่าวๆนะครับอย่างหัวข้อที่หนึ่งในเรื่องของการจัดการฟาร์ม สภาพทั่วไปควรจะเป็นอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟาร์มแพะ ก็ควรจะอยู่จาก ห่างจากชุมชนเมืองนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสภาพทั่วไป การคมนาคมก็ควรจะสะดวกพอสมควรนะครับ ทำไมต้องอยู่ห่างชุมชนเมืองก็ทั้งนี้เพราะว่าเราก็ทราบใช่ไหมครับในการเลี้ยงแพะอาจจะไปรบกวน คนอื่นสภาพ แวดล้อมหรือสังคมที่อยู่รอบข้างได้นะครับเขาก็เลยพยายามที่จะให้เราออกมาอยู่ห่างชุมชนอีกขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าฟาร์มแพะเราอยู่ในหมู่บ้านเลยก็อาจจะยากนิดหนึ่งในการที่จะจัดการ เรื่องฟาร์มมาตรฐานนะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของห่างไกลจากสิ่ง แหล่งปนเปื้อนอะไรต่างๆยกตัวอย่างเช่นห่างไกลจากโรงงานอุตสาหกรรม นะครับห่างไกลจากโรงฆ่าสัตว์ ตลาดนัดค้าสัตว์นะครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันใช่ไหมครับเพราะว่าเราทราบดีว่าเวลาที่ มีการขนส่งแพะนะครับ เชื้อโรคก็อาจจะมากับรถขนส่งแพะเข้าสู่ฟาร์มเข้าสู่โรงฆ่าสัตว์ได้ นะครับหรือตลาดนัดเลี้ยงสัตว์เองก็อาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้ใช่ไหมครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการ วางแผนผังฟาร์มที่ดีนะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่า ฟาร์มที่ใหม่ๆที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับจะมีความได้เปรียบ เพราะว่าเราสามารถที่จะวางผังให้มัน ให้มันดีตั้งแต่ต้นนะครับถ้าเราไปวางทีหลังมันก็จะยากใช่ไหมครับ นอกจากนี้ในเรื่องของสภาพทั่วไปก็จะเกี่ยวข้องกับรั้วนะครับ ฟาร์มแพะที่จะ เข้าสู่ระบบนี้ทำไมต้องมีรั้วนะครับทั้งนี้หลักการจริงๆก็คือ เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆเข้าฟาร์มนะครับยกตัวอย่างเช่นสุนัข แมวอะไรพวกนี้นะครับก็จะอาจจะเป็นตัวพาหะ นำเชื้อโรคเข้าสู่ฟาร์มได้ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อคนเลี้ยงใช่ไหมครับ นอกจากการทำรั้วป้องกันหมาแล้ว นะครับมันก็ยังป้องกันโรคได้ด้วยนะครับ สภาพอื่นๆนะครับมี แปลงหญ้า นะครับในกรณีที่เกษตรกรต้องปล่อยแพะลงไปแทะเล็มแปลงหญ้าก็ควรจะมีเพียงพอกับจำนวนแพะ เว้นแต่เกษตรกรซื้ออาหารจากข้างนอกมาเลี้ยงอันนั้นก็ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ นอกจากนี้เราก็คงต้องมองในเชิงของ อมีแหล่งน้ำที่สะอาด มากพอนะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าแหล่งน้ำก็สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อให้ เป็นน้ำให้สัตว์กินหรือเป็นการป้องกันโรคด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อแรกอยู่นะครับก็คือสภาพทั่วไป สภาพโรงเรือนเป็นยังไงครับ สภาพโรงเรียนโรงเรือนสำหรับเลี้ยงแพะไม่ต้องแพงมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องแพงมาก ทำจากวัสดุราคาถูกๆก็ได้ไม้ไผ่ หญ้าแฝกก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าขอให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง สามารถกันลมกันแดดกันฝนได้นะครับอากาศถ่ายเทได้อันนี้ก็คือเป็นสภาพทั่วไปนะครับ พื้น พื้นข้างล่างคอกแพะ ไม่จำเป็นต้องต้องเป็นพื้นซีเมนต์ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพื้นดินอัดแน่นก็ได้แต่ขอให้ สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ใต้ถุน ก็อยากให้มีตาข่ายกั้นข้างล่างไม่ให้แพะเขาเข้าไปข้างล่าง นะครับเนื่องจากว่า เราทราบใช่ไหมครับว่าในมูลของหรือขี้แพะนะครับมันก็จะมีไข่พยาธิหรือตัวอ่อนของพยาธิ ซึ่งสามารถที่จะกลับมาสู่ตัวแพะได้นะครับเราก็เลยไม่ต้องการให้ตัวสัตว์มุดเข้าไปใต้โรงเรือนนะครับ มีอ่างยาอ่างน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับตรงนี้ ก็เป็นลักษณะที่ควรจะทำนะครับโดยเพราะ เมื่อมีแขกจากข้างนอกหรือผู้คนจากข้างนอกเข้ามานะครับ ก็ควรจะมีอ่าง จุ่มเท้าขั้นต่ำหรือเป็นถังพ่นนะครับไม่จำเป็นต้องแพงเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็น ถังที่เราใช้พ่น ปุ๋ยต่างๆนะครับ สามารถที่จะใส่น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็พ่นรถที่จะผ่านเข้าออก หรือผู้คนที่จะผ่านเข้าออกนะครับถ้าให้ดีก็มี ที่พ่น สำเร็จรูปไว้นะครับอันนั้นก็ต้องมีต้นทุนเติมเข้ามานะครับแต่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องซีเรียสมาก นะครับขอให้มีถังแล้วก็มีน้ำยาก็ สามารถที่จะชดเชยตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ลักษณะโรงเรือน ควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับโรงเรือนที่ ถูกต้องนะครับ ก็ ควรจะมีหลังคาสูงประมาณทัก สองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็กั้นเป็นคอกๆในหนึ่งคอก ก็ไม่ควรจะเลี้ยงแพะเกินสิบตัวหรือสิบสองตัวนะครับ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการจัดการนะครับ ความสูงจากพื้นขึ้นมาก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับให้สูงกว่าหนึ่งเมตร แต่โดยทั่วไปเราเห็นว่า เกษตรกรจะทำสูงกว่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกตอน เวลาที่กวาดคอกนะครับไม่ต้องก้มหรือปวดทำให้ปวดหลังมากนะครับอาจจะเป็นสองเมตรก็ได้นะครับทั้งนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ สภาพโดยทั่วไปนะครับว่าเกษตรกรสะดวกแบบไหนบ้างนะครับ พื้นคอก นะครับที่ได้เกริ่นไปแล้วว่า ถ้าอยู่ในสภาพที่กวาดทำความสะอาดได้ง่ายอันนั้นก็จะเป็น ข้อดีนะครับทางขึ้นแพะ สำหรับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับให้เอียงสักประมาณสี่สิบห้าองศานะครับทั้งนี้มันก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ของผู้ที่จะเลี้ยงนั่นแหละนะครับเวลาขึ้นลงจะได้สะดวกแพะวิ่งขึ้นวิ่งลงก็ จะ ลดอุบัติเหตุจากการสูญเสียทั้งแพะทั้งคนได้นะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับเป็นในเรื่องของการจัดการฟาร์มนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรทั้งในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่ในฟาร์มนะครับรวมทั้งในเรื่องของ บุคลากรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการจัดการโรงเรือนและอุปกรณ์นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวัสดุในการที่จะ ใช้ที่อยู่ในฟาร์มไม่จำเป็นต้องแพงมากนะครับเช่นอุปกรณ์ในการให้น้ำเกษตรกรสามารถที่จะใช้ ถังใช่ไหมครับ ถังน้ำมาตัดครึ่งแล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการให้อาหารให้น้ำได้แล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องของมาตรฐานฟาร์มหรือมาตรฐานการจัดการโรงเรือนฟาร์มตรงนี้นะครับ ไม่ได้กำหนดราคานะว่าว่าจะต้องเป็นของที่มีราคาแพงนะครับ ขอให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับอันนี้ก็ มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเช่นอุปกรณ์ในการให้น้ำ เวลาที่เราทำความสะอาดนะครับเช่นเวลาที่แพะเขา ฉี่ใส่หรืออุจจาระใส่นะครับ เราสามารถที่จะล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ โรงเรือนสามารถที่จะทำความสะอาดง่ายนะครับใช้ไม้กวาดกวาดรอบๆทั้งนี้ ประโยชน์คืออะไรครับก็คือเป็นการ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหมักหมมที่อยู่ในฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนเลี้ยงนั่นแหละนะครับ ต่อมาในเรื่องการจัดการฟาร์มนะครับการจัดการฝูงแพะ ฝูงแกะนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะเนื้อแพะนมแกะเนื้อแกะนมก็เช่นเดียวกันนะครับ การจัดการฝูงอันนี้เขาเขาก็อยากที่จะให้เกษตรกรทำแบบนั้นนะครับ เช่นการแบ่งคัดแยกแพะให้เป็น ฝูงนะครับเช่นแยกตามเพศ แยกตามขนาดแยกตามอายุเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเกษตรกรก็อาจจะมีคอกสำหรับพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์ นะครับ หรือในกรณีที่มันมีแพะพิการแพะป่วยนะครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันจะต้องแยกออกไป ทั้งนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้แพะที่เป็นโรคนะครับนำโรคมาเผยแพร่ สู่แพะ ฝูงใหญ่ของเรานะครับก็ป้องกันการเสียหายนั่นเองนะครับ ต่อไปในเรื่องของการจัดการอาหารนะครับก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการจัดการฟาร์มนะครับ ค่าเลี้ยงแพะนะครับ ต้นทุนกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับเป็นค่าอาหาร ดังนั้นถ้าเกษตรกรอยากประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงแพะ นะครับเลี้ยงแกะก็ตามแต่นะครับ การจัดการด้านอาหารจึงมีความสำคัญนะครับ ในการที่จะลดบทบาทในเรื่องของราคานะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเกษตรกรมี แปลงหญ้าที่ดีนะครับ ก็จะสามารถลดต้นทุนได้ โดยเฉพาะแปลงหญ้า ตอนนี้เราก็มีหญ้าหลายพันธุ์ใช่ไหมครับที่สามารถที่จะให้ผลผลิตสูงแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ เรา มีการเสริมอาหารข้นในบางกรณียกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่แพะคลอดลูกใหม่นะครับเขาต้องการสารอาหารเยอะ เราก็จำเป็นที่ต้องให้เสริมอาหารข้นนะครับ หรืออาหารเสริมอื่นๆ การมีแร่ธาตุก้อนแขวนไว้สำหรับแพะโดยทั่วไปนะครับก็เป็นการ ลดการขาดแคลนแร่ธาตุนะครับก็จะทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นนะครับ ซึ่งอาหารตรงนี้นะครับถ้าเรา มีการขอมาตรฐานฟาร์มเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะสุ่มตัวอย่างอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารหยาบอาหารข้น ไป วิเคราะห์คุณภาพไปดูคุณภาพนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอาหาร ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นเรื่องซีเรียสมากยกเว้นแต่อาหารนั้นอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นเชื้อราหรือมีสิ่งปนเปื้อนนะครับ ต่อไปในเรื่องการจัดฟาร์มการจัดการฟาร์มหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือเรื่องการบันทึกข้อมูลนะครับการบันทึกข้อมูล ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับโดยเฉพาะ เกษตรกรบ้านเรายังขาดตรงนี้อยู่นะครับซึ่ง ผมเองก็อยากจะ เชิญชวนให้เกษตรกรลองจดบันทึกข้อมูลนะครับ แพะที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อาจจะมีการตั้งชื่อใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้แพะก็จะมีในเรื่องของ รหัสประจำตัวอยู่แล้วนะครับบันทึกว่าแพะตัวนี้ มีการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับอัตราการเจริญเติบโต การใช้อาหาร เขากินอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับปริมาณในการกินอาหารเป็นเท่าไหร่ข้อมูลในการใช้ยา การรักษาโรคการดูแลสุขภาพ และที่สำคัญในส่วนของการบันทึกข้อมูลก็คือในเรื่องของบัญชีฟาร์ม นะครับ เกษตรกรควรจะมีการบันทึก รายรับรายจ่าย ที่เกิดขึ้นในฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะ ใช้เป็นข้อมูลประกอบในการพัฒนาฟาร์มของตัวเองในอนาคต นั่นเองนะครับ อันดับต่อไปในเรื่องของคู่มือการจัดการฟาร์มนะครับ ตรงนี้ ก็นับว่าง่ายขึ้นแล้วนะครับ เกษตรกรไม่จำเป็นที่ต้องเขียนเองนะครับ สามารถที่จะใช้คู่มือในการไปอบรมมาจากสถานที่ต่างๆก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ สำหรับเพิ่มพูนความรู้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ ต่อไปหัวข้อที่สามนะครับ เป็นในเรื่องของการจัดการบุคลากรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับบุคลากรมีใครบ้างที่อยู่ในฟาร์มนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เจ้าของฟาร์มนะครับ ก็มีผู้เลี้ยงนะครับ ผู้เลี้ยงอาจจะเป็นคนงานเป็น รวมไปถึงในเรื่องของสัตวแพทย์ที่จะมา ช่วยดูแลฟาร์มของเราด้วยนะครับ ในเรื่องของการออกใบอนุญาตต่างๆนะครับ หรือการขออนุญาตในการใช้ยาต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมองว่า จำนวนคนที่อยู่ในฟาร์มกับจำนวนแพะควรจะสมดุลกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนหนึ่งคนสามารถเลี้ยงแพะได้กี่ตัวนะครับ เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติหนึ่งคนสามารถเลี้ยงแพะได้สองร้อยตัวนะครับ ถ้าเรามีแพะที่อยู่ในฟาร์มสี่ร้อยตัวก็ควรจะต้องมีคนสองคนแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เขาก็ไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องมีเท่านี้เท่านั้นนะครับ เกษตรกรก็ไม่แน่ใช่ไหมครับ สมัยใหม่อาจจะเป็นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับ เช่นเราใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเหมือนของ ฟาร์มในต่างประเทศนะครับ เขามีคนแค่ สองสาม คนแต่เลี้ยงแพะได้เป็นหลักหลายพันตัวนะครับ เพราะว่าใช้อะไรครับ มีเครื่องให้อาหารอัตโนมัติ กวาด คอกก็เป็นระบบอัตโนมัติใช้รถแทรกเตอร์นะครับ ขนมูลไปทิ้งในแปลง คนทำหน้าที่ในการควบคุมเครื่องจักรนะครับ เขาก็สามารถที่จะประหยัด ในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของค่าแรงงานได้นะครับ ประสิทธิภาพในการผลิตเขาก็จะสูงนะครับ แต่นี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน บ้านเราก็อาจจะต้องนำมาคิดนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาการเลี้ยงในอนาคตนะครับ ให้ ให้ทันสมัยแล้วก็สามารถที่จะผลิต แพะได้ปริมาณมากๆขึ้น รวมทั้งสามารถควบคุมคุณภาพของแพะได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะมาร์กไว้นิดหนึ่งว่า บุคลากรที่อยู่ในฟาร์มจะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ หลักฐานก็อาจจะเป็นในเรื่องของใบตรวจสุขภาพนะครับ มายืนยันว่าโอเคนะในฟาร์มเรา ไปตรวจสุขภาพมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มหรือว่าเป็นผู้เลี้ยงนะครับทั้งนี้เพื่ออะไรครับ ประโยชน์ก็ก็คือเพื่อตัวเราเองนะครับ เรามั่นใจว่าเราไม่มีการติดเชื้อโรคใดๆจาก จากแพะไปสู่คนหรือจากคนมาสู่แพะนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ จริงๆของมันนะครับ ต่อไปหัวข้อที่สี่นะครับ จะคล้ายคลึงกับหัวข้อที่สามก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพและสุขอนามัยของสัตว์ นะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าการป้องกันสำคัญกว่าการรักษานะครับหากฟาร์มไหนที่มีระบบการจัดการที่ดีมีการป้องกันโรคที่ดี แพะก็จะไม่ป่วยนะครับไม่เป็นพยาธิ ดังนั้นเราก็จะสามารถประหยัดต้นทุนตรงนี้ได้ นะครับการป้องกันมีอะไรบ้างมีการทำวัคซีนใช่ไหมครับ วัคซีนที่ บังคับยกตัวอย่างเช่น โรคปากและเท้าเปื่อยอันนั้นก็จำเป็นที่ต้องทำนะครับ นอกจากนอกจากการทำวัคซีนแล้วก็อาจจะต้องมีการในเรื่องของการป้องกันและกำจัดพยาธิภายในและภายนอกนะครับ พยาธิภายนอกอาจจะเป็นพวกเห็บ หมัดใช่ไหมครับอันนี้เราก็ต้องป้องกันมีโปรแกรมในการตรวจสอบดูว่าแพะของเรามีเห็บมีหมัดไหมนะครับ แต่ที่สำคัญมาก ไม่แพ้กันก็คือพยาธิภายในนะครับ พยาธิภายในนี้ เราให้เราถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก นะครับในการเลี้ยงแพะ เพราะว่าตรงนี้มันทำความเสียหายให้กับแพะเราได้ในปริมาณที่มากนะครับ ดังนั้น ในฟาร์มเรานะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากนะครับที่ลืมไม่ได้ก็คือเราต้องเกษตรกรต้องเจาะเลือดนะครับ ทุกหกเดือนเพื่อไปตรวจโรคแท้งติดต่อนะครับอันนี้ก็เป็น ในเรื่องของกฎหมาย บังคับด้วยนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ห้านะครับในเรื่องของการจัดการสวัสดิภาพสัตว์ มีอะไรบ้างนะครับสวัสดิภาพสัตว์ก็คือความเป็นอยู่ที่ดีของสัตว์นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คอกที่เราเลี้ยง จะต้องไม่แน่นเกินไปใช่ไหมครับ ไม่แน่นมากเกินไป แพะที่มีการต่อสู้กัน เราก็ควรจะแยกเป็นกลุ่มเป็นฝูงนะครับที่เขาอยากให้เกษตรกร แยกแพะเป็นกลุ่มๆเพราะว่าเหตุผลนี้ด้วยนะครับ อ นอกจากนี้ถ้าสัตว์ป่วย เราละเลยการรักษาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ อันนี้อยู่ในฟาร์มเพราะพอเราตอนซื้อขายแพะออกไปนะครับการขนส่งไปอันนั้นก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งนะครับที่จะต้อง วิ่งตามไปว่าสวัสดิภาพสัตว์ในเรื่องของการขนส่งไปสู่ ระบบการ เข้าไปสู่โรงเชือดตรงนั้นก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของ สวัสดิภาพอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่สวัสดิภาพสัตว์ใน ในตรงนี้จะมองเฉพาะ สโคปแค่อยู่ในฟาร์มนะครับต่อไปหัวข้อที่หกก็คือในเรื่องของการจัดการระบบน้ำระบบน้ำมีอะไรบ้างตั้งแต่น้ำที่สัตว์กินนะครับ มี ถังมีบ่อที่สะอาดนะครับ มีแหล่งที่ เป็นต้นกำเนิดที่จะเอาน้ำมาใช้ในฟาร์มให้สะอาดนะครับอันนี้ก็ ตอนขั้นตอนการตรวจมาตรฐานฟาร์มก็อาจจะมีการสุ่มตัวอย่างน้ำไปตรวจวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็จะ เป็นหัวข้อหนึ่งในนั้นนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกษตรกร จะต้องมีก็คือที่กำจัดซากนะครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าในการเลี้ยงแพะต้องมีแพะตายอยู่แล้วนะครับ เราจะกำจัดซากยังไงได้บ้างนะครับเช่น บางฟาร์มเขาก็อาจจะใช้วิธีเผานะครับ มีเตาเผา บางฟาร์มอาจจะใช้วิธีในการฝังให้ลึกนะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้โรคนั้นกลับมาสู่ ฟาร์มในการเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจาก ซากแพะแล้วก็จะมีมูลใช่ไหมครับมูลเราทำอะไรได้บ้างมูลเราก็ต้องมีที่เก็บไม่ให้ แพะเข้าไป คลุกคลีกับบริเวณนั้นนะครับป้องกัน เชื้อโรคและ พยาธิกลับเข้ามานะครับ สิ่งปฏิกูลต่างๆก็ควรจะมีที่กำจัดนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของ มาตรฐานฟาร์มนะครับเพราะฉะนั้น ในเจ็ดหัวข้อนี้ถ้าวิเคราะห์ดีๆแล้วมันมีความสำคัญนะครับสำคัญต่อผู้เลี้ยงเองนั่นแหละนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปขอมาตรฐานฟาร์มไปยื่นอะไรก็ได้แต่ถ้าเกษตรกร คำนึงถึง ความสำคัญประโยชน์ตรงนี้นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในระยะใกล้ชิดกับเกษตรกรก็คือ หนึ่ง เกษตรกรมีสุขภาพดี ผู้เลี้ยงมีสุขภาพดีนะครับ สองก็คือตัวแพะมีสุขภาพดี สามก็คือ ในส่วนของ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับเรื่องการตลาดที่จะรองรับ นะครับ ซึ่ง ผมก็มองว่ามันก็มีความสำคัญครับก็หวังว่า ในส่วน คลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับแล้วก็เกษตรกรทั่วไปนะครับ